เหนียวสุกแล้วนะคะ เสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วงให้ฝรั่งนะคะ อันนี้ให้ป๊าป๊ารอส
Nu ska vi smaska i oss här.
Fick ris som efterrätt.
อันนี้ลุงคริสนะคะ Du kan visa tallrik.
Mm, visst ja. Mm.
Gott.
Jättegott var det.
Så va?
Jag sparar plats för detta.
แซ่บบอลุงคริส อร่อยไหม
อร่อยมาก
Mm, jag är med. Mm.
อร่อยไหม
Jag är med. Jättegott det är.
Vad säger pappa Lars อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากๆอ่า Gott. Servera med วานิลานะคะ ไอศครีมวานิลาค่ะ
Mm.
แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
Mm.
น้ำกะทินะคะ Fin va?
Mm.
ก็
อร่อยมากมาก
อร่อยมาก
Gott, gott är det. Gott, gott, gott.